สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อ แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ สอง ลีกครับ คู่แรกดาร์บี้ เค้าท์ตี้พบกับครูว์ ดาร์บี้ เค้าท์ตี้มีฟอร์มเกมเหย้าที่ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมกันสุดๆ หลังไม่แพ้ใครตลอด แปด เกมท้ายสุดในรัง ขณะที่ล่าสุดที่พบกันทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอคู่แข่ง สอง ประตูต่อ สอง เท่านั้น ฟันธงดาร์บี้ เค้าท์ตี้ขยี้ชัย คู่ที่สองเบอร์ตัน อัลเบี้ยนพบกับพอร์ทเวลเบอร์ตัน อัลเบี้ยนมีทรงบอลที่เหนือกว่ามาก เห็นได้จากสถิติที่พบกัน สาม เกมท้ายสุดด้วยสถิติไร้พ่ายจากการบุกไปเยือนคู่แข่ง สาม เกม รวมแถมฟอร์มยังพวกเขายังทำได้ดีไม่เบาฟันธงเบอร์ตัน อัลเบี้ยนได้ชัย คู่ที่สามแอคคริงตันพบกับดอนคาสเตอร์ทั้งสองทีมมีผลงานที่ย่ำแย่พอกันทว่าเกมนี้มองเห็นถึงความได้เปรียบของแอคคริงตันที่ได้ลงเล่นในรังเหย้าตัวเอง ขณะเดียวกันดอนคาสเตอร์ผลงานเกมนอกบ้านแย่สุดๆคาดเกมนี้ดอนคาสเตอร์แพ้กลับรัง คู่ที่สี่แบล็คพูลพบกับมอร์แคมแบล็คพูลแม้ฟอร์มจะแผ่วลงไปเยอะทว่าพวกเขาได้ลงบู๊ในรังเหย้าตัวเอง เชื่อว่าพวกเขาสามารถเรียกประสิทธิภาพเกมรุกออกมาได้ดีกว่าเกมนอกมาบ้านอย่างแน่นอน เห็นได้จากสถิติ ห้า เกมเหย้าท้ายสุดที่แพ้ไป สอง นัด เท่านั้นฟันธงแบล็คพูลเอาอยู่ คู่ที่ห้าสตีฟเนจพบกับคริสตัล พาเลซ ยู ยี่สิบเอ็ด สตีฟเนจทำผลงานออกมาได้ดีไม่น้อยหลังชนะรวด สาม เกมซ้อนทุกรายการ ขณะที่คริสตัล พาเลซ ยู ยี่สิบเอ็ด เพิ่งจะแพ้ติดต่อ สอง เกมท้ายที่ผ่านมาดูๆแล้วเกมนี้สตีฟเนจเจ๋งกว่าเยอะ ถ้าคู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ